สินค้า เริ่มสิขาดตลาดนะคะแล้วก็มันสิเฮ็ดให้ นางบีบ่มีเงินเลยจังซี่นะคะมื้อเจ้าขาเด้อนะคะ เซรั่มตัวนี้เป็นเซรั่มหน้าเงานะคะมื้อเจ้าขาผู้ใดสิเอา1ขวด490 1ขวด490
Nine.
เออ
Did you call for Jensen and Jessica 90 days
เขาว่า
For the passport of them?
เออลืม
Ronnie. Tito, you patet มึงมันมาก มึงเป็นอะไร มึงเป็นหยัง
อ่ะผู้ใดสิเอาอีหยังมา เอาคอมเมนต์มาให้แน่มานั่งพี่กันแล้วมารอผู้สาวเขามาเซรั่ม1ขวด490 บาทนะคะมือเจ้าขา ไปกินอะไรมา ลูกอมซื้อมาจากญี่ปุ่น
Yes จักเดือนแล้วนี่
สิบ3 เดือนแล้วบอก
Yes 5 เดือน
5 เดือนป้าเราไปญี่ปุ่นมาหาตอนนั้นเจเดน7 เดือน
Yes, and Jaden สิเป็น1 ปี in few days. That's 5 เดือน
เต้ ป้าทุกคนขอ400,000ใจแน่ค่ะ
บ่4 เดือนครึ่ง
4 เดือนครึ่ง
4 เดือนครึ่ง
4 เดือนครึ่ง4 เดือนครึ่ง นั่งอยู่ซื่อๆปกตินั่งอยู่ซื่อๆทุกคน
เร็วเร็ว
กูก็ดูอยู่เนี่ยเซรั่ม1ขวด490 บาท เปิดหน้าที่ท่องให้เขาเนาะ
เปิดเอา
อีหลีเด้ ผู้ใดไว้กับผู้นั่นแหละได้จังสี่โอเคปะ ไอ้สติ๊ก
Yeah.
มึงได้ยินกูเว่าปะ
อะไร
1 นาที ครับ ซื้อพัดลม ตังอยู่ไหนวะเดี๋ยว
He's outside.
นอตัง
Yeah, he's outside there.
เออไปเอาเงินกูเข้ามา ให้ไวคนนั้นได้เด้อพระเจ้าดอ นะ พระเจ้าขา สำหรับเซรั่มเป็นเซรั่มหน้าเงาเป็นเซรั่มหน้าใสนะคะพระเจ้าขา ใครที่รูขุมขนกว้างๆนะคะเอาไปใส่เลยค่ะลดจุดด่างดำได้ดีนะคะ1ขวด490เอาให้ร้านจากบาท
1,000.
ว้าซื้อหน้ามัดล้มซื้อคือแม่ซื้อหลายแท้
Yeah, 1,000 I just give, I don't know.
อ่ะทุกคนค่ะ1ขวด490 มือนี่นะคะมือเจ้าขาเตรียมตัวให้ไวเลยค่ะใครที่ อยากได้เอาไป1 นาทีในการสั่งซื้อเอาไปค่ะเหลือแค่เพียงขวดละ190 บาทเท่านั้นค่ะปักหมุดให้แล้วค่ะไปเอาเลยค่ะ190เดิมมือเจ้าเด้อ1 นาทีในการสั่งซื้อค่ะกับเซรั่มโตนี่นะคะมือเจ้าขาไปเอาเลยค่ะเซรั่มหนาเงานั่นเองนะคะมือเจ้าขา1 ขวดจาก490วันนี้ตอนนี้นะคะนาทีนี่เอาไปเลยค่ะในราคา1 ขวดแค่เพียง190 บาทเท่านั้นค่ะรีบแน่แม่โอ้ซื้อเซรั่มไปก่อน นะคะเอาไปเลยค่ะมือเจ้าขา1 นาทีในการสั่งซื้อเอานั่งบีก็ลืมจับเวลานะคะมือเจ้าขา ไปเอาค่ะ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 ไปเอาเร็วๆเร็วเร็วเร็วตอนนี้เหลือแค่เพียง38 ขวดอยู่ในตะกร้านะคะ38 ขวดอยู่ในตะกร้าค่ะจาก490นาทีท้องตอนนี้ค่ะเอาไปในราคา190 บาทเท่านั้นค่ะ190 บาทเท่านั้นค่ะ
Why you throw stuff on the floor? Someone just cleaned before.
อะไร โอ้
She cleaned the room.
เอาเขาบอกว่าไม่ได้ให้ทำความสะอาดวันนี้ เนาะไปเอาเลยค่ะมือเจ้าขาตอนนี้เด้อมือเจ้าเด้อนะคะ สำหรับเซรั่มซื้อแล้วค่ะแม่บีต้องซื้อต้องใส่อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะท้าให้ลองเลยนะคะมือเจ้าขาสำหรับตัวนี้เด้อท้าให้ลองเลยค่ะ สั่งซื้อแล้วนะคะขอบคุณนะคะเหลือ17 ขวดสุดท้ายอยู่ในตะกร้าค่ะ17 ขวดเท่านั้นค่ะมือเจ้าขาสั่งแล้วจ้าสั่งแล้วโอ้ยเลิศ ใครใช้ไปแล้วเป็นยังไงอย่าลืมมารีวิวหาดาวให้นางบีน้ำเด้อมือเจ้าเด้อมารีวิว17 ขวดสุดท้ายอยู่ในตะกร้าเดี๋ยวนางบีสิให้เบิงเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะมือเจ้า ลองท้าเบิงเลยค่ะนี่เลยค่ะ สั่งแล้วใช้ยังไงล้างหน้าให้สะอาดทาก่อนนอนแบบโบกไว้เลยก็ได้ค่ะ1 ขวดนี่30 กรัมนะคะใช้ได้เกือบ2 เดือน น้องมือเจ้าขา มีสบู่ล้างหน้าบ่มี ขอบคุณนะคะ หน้าใสขึ้นมาอีหลีเนี่ยค่ะมือเจ้าขาเหลืออยู่14 ขวดสุดท้ายนะคะ พี่ออสหายไปไหนอยู่ข้างล่างค่ะมือเจ้า
Where?
ใช้แล้วหน้าผ่องแต่งตึงแมนค่ะอันนี้เดี๋ยวนางวีให้ดูนะคะ ข้างนี้ นะคะทาไปแล้วหนามือเจ้านะคะสีจะใสขึ้นจริงๆนะมือเจ้าเนาะสร้างราคา2 ขวดโอโรดขอบคุณนะคะ โอ้ยไม่มีใครเขาจุดแบบนี้หรอกไอ้ห่า สติ๊กมึงทำอะไร
Don't show this on TikTok.
ไฟไหม้บ้านนี่มึงสิเฮ็ดจังไดบักควาย
นี่ไอ้เปิดไฟ
แล้วมึงจะจุดทำไมมึงจะจุดทำไม
โรแมนติก
โรแมนติกแม่งจะใส่นี่แดดร้อนๆเปรี้ยงๆอยู่นี่
ไอ้สติ๊กจากเปิดอย่างนี้เปิดเถียง เบิ้งไปสิเปิดเอา
คุย
เอาป้อมก่อน
เหลืออยู่7 ขวดสุดท้ายค่ะแม่เจ้าขากับเซรั่มตัวนี้ค่ะ7 ขวดสุดท้าย
โอเคเห็นบ่ นางบีด่าเด้บ่ไอ้สติ๊กบ่
มึงจะมาโรแมนติกตอนบรรยากาศ40 องศาจังซี่นี่ติ ว่ากูศูนย์เว้ย
ต้องสูง
1 ขวดค่ะแม่เจ้าขา30 ml ใส่ได้2 เดือน
เป็นอย่างมึงด่า
กูศูนย์ให้มึงเหลืออยู่5 ขวดสุดท้ายค่ะจาก490ใช้ได้ตอนเช้าตอนเย็นได้เลยค่ะแต่นางบีอยากแนะนำให้โบกไปหนาๆท้าให้มันแบบ
ไว้อันนี้
คักๆตอนก่อนนอนเลยค่ะมือเจ้าขานี่เห็นบ่เนี่ยหน้าของมือเจ้าสิขึ้นเงาจังสี่เลยค่ะมือเจ้าขานี่เลยค่ะ
นี่
นางบีใช้แป้งใช้หลายตัวค่ะมือเจ้าใส่หลายโตทาแต่ละทีนะคะ2-3 สติ๊กไม่มีใครเขาทำเหมือนมึงหรอกเอาไฟแก๊สแรงสูงมาจุดเนี่ย
พี่ยังเปิดบ่ได้
อย่าเห็ดอย่าเห็ดอย่าเห็ด
ครับ
หมดแล้วค่ะมือเจ้าขาเบิดแล้วเด้อมือเจ้าเด้อสำหรับเซรั่มนะคะขอบคุณหลายๆค่ะเบิดแล้วค่ะ
โอเคแล้ว โรแมนติกมาก
เบิดแล้วบอทันมาทันมันเบิดแล้วค่ะนางบีขอบคุณมากๆเลยนะคะมือเจ้าขา ไม่ทันแม่ เอาเร็วๆค่ะเดี๋ยวนางบีจะไปแล้วเอาไปเอาค่ะไปเอาค่ะไปกดมามึงมาขายเนี่ยเอาเปิดให้อีกหนึ่งรอบค่ะจาก490เหลือก็เพียง190 บาท ขายคันขายบ่เบิดมึงได้อยู่บ้านบ่ได้ไปเที่ยวน้ำกูดอก ทุกคนนางบีมีรูปเจสสิก้าให้ดูเดี๋ยวนางบีจะให้ดูขอ500,000ใจเนี่ยค่ะสิให้เบิงรูปเจสสิก้านะคะว่ามันสิคือหรือบ่คือนะคะเหลืออยู่8นะคะมื่อเจ้าขา8 ขวดสุดท้ายอยู่ในตะกร้าค่ะ
เป็นขวดสุดท้ายมือเจ้าเร็ว
7 ขวดแล้วค่ะตอนนี้ค่ะเร็วๆค่ะ
ๆขวดสุดท้าย
จาก490เหลือแค่เพียง190 บาทค่ะมื่อเจ้าขา7 ขวดสุดท้ายอยู่ในตะกร้าค่ะ มึงเป็นไร
อ้าว I want to เปิดอันนี้ โอเคมือเจ้าไอซิตี้มีไอเดียเด้อสิเปิด
3 ขวดสุดท้ายแล้วค่ะ3 ขวดสุดท้ายแล้วค่ะ500,000ใจค่ะ500,000ใจกดมาให้2 ขวดสุดท้ายแล้วค่ะตอนนี้นะคะ2 ขวดสุดท้ายค่ะ หมดแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
เล็บคือหมา
ดีนะ บ่มีผู้ใดเห็นน่ะ
นี่
เบิดแล้วเดี๋ยวนางบีเอา ตะกร้าออกก่อน สมน้ำหนัก
The fuck my ส้นตีน
มึงบาปมึงบาปสมน้ำหนักมึงบาป
ส้นตีนกูบ่มีเล็บ
ดี นั่นแหละเขาเอิ้นว่าบาปของแท้
My God
ดี
โอ้มูเจ้ามีคุณหมอเล็บออกเล็บไอสติ๊กนี่ เล็บออกไม่สวยเด้ My God มีเล็บแตกจังซี่เล็บบ่งาม มูเจ้าอยากเห็นเล็บไอสติ๊กบ่ บ่เด้ไม่สวยเด้สติ๊กบ่อยากโชว์ไอสติ๊กอาย โชว์ส้นตีนบ่ดีเด้บ่ต้องโชว์ เจ็บ เจ็บตีน My God
สติ๊ก
เป็นหลายเดือนแล้วเด้เล็บบ่ออกมูเจ้าเล็บออกนิดหน่อย กับเจ็บเด้ ผิวตีนเจ็บ ผิวโปรตีนเจ็บ นางบีมาเบิ่ง
อย่างนี้
The pure of my protein. How are you? สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Woo!
เดี๋ยวจะเอามาร์คพัตราให้มาร์คพัตราตัวนี้นะคะ
You need my โทรศัพท์เด้
เดี๋ยวให้มาร์คพัตรา เด้อมือเจ้าเด้อ เป็นมาร์ค ประจุไฟฟ้านะคะทั้งบีบอกก่อนเด้อว่าเป็นมาร์คประจุไฟฟ้าค่ะทุกคน สำหรับมาร์คพัตราของไอสติกนะคะ
นี่
ฮู้แล้ว I check something different
ครับผม
เนาะถ้าเกิดว่า ผู้ใดก็ตามแต่นะคะ อยากจะแต่งหน้าให้ผิวหน้าติด ให้ผิวหน้าติดแบบ ชุ่มฉ่ำจังซี่นะคะแล้วก็ พอแบบ ได้ บำรุงนะคะเมื่อเจ้าขาอยากสิบำรุงอีหลีจังซี่นะเมื่อเจ้าเนาะ
นี่มือเจ้าเบิ่งไอซิติกซีไซเดอร์
เดี๋ยวนางบีจะให้นะเมื่อเจ้าเนาะเดี๋ยวสิให้ในราคาโปรโมชั่นที่ทุกคนไม่เคยได้ค่ะมือเจ้าขาสิให้ราคาโปรโมชั่นที่ทุกคนไม่เคยได้นะคะสำหรับมาร์คพัตราตัวนี้
ครับ นี่มือเจ้าเบิ่ง
นะคะมือเจ้าขา
นี่หนึ่งของมีสามเป็นครับหนึ่งเป็นมีเซรั่ม20 ml
หนึ่งกล่องจะมีอยู่3แผ่น
หนึ่งเป็นมีเซรั่ม20 ml
ค่ะ
ครับ
หนึ่งกล่องจะมีอยู่3แผ่นสำหรับมาร์คพัตราตัวนี้น้องเจ้าเนาะ
ครับ
ราคา590 บาทเป็นมาร์คประจุไฟฟ้าที่ให้การแบบบำรุงได้ล้ำลึกแล้วก็เฮ็ดให้ผิวหนาของมือเจ้าแบบเต่งตึงได้แล้วก็
เล็บมือเจ้าเด้อ
นางบีกาเว้าเลยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแต่งหน้าบ่เคยติดอีหยังอย่างซี่นะคะ ไปออกแดดมาหนารู้สึกแสบร้อน เอาตัวนี้ไปใส่นะคะมือเจ้าขาเอามาร์คพัตราตัวนี้ไปใช้เลยค่ะหนึ่งห่อนเอ้ยหนึ่งกล่องมีอยู่3แผ่นนะคะมือเจ้าขาเซรั่มคือให้แบบชุ่มฉ่ำมากเด้อมือเจ้าเด้อนะคะ มาค่ะไอสติ๊กมา
เฮ้ย I open it.
อ่ะโอ